ฮัลโหลเตง
อ๋อแตง
ไอ้มีอะไรอะ
อยู่ไหนอ่ะ
หาอยู่บ้าน
อยู่คนเดียวเหรอ
เออพี่ไม่อยู่
วันนี้มีงานวัดไปเปล่า
ไปสิ เฮ้ยจะรออะไรอะ
จะพาไปกินถังแตกไหนว่าหิวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยของลอยขนาดนั้นไม่พลาดค่ะแต่งหน้ารอเลยนะ
เค เคเคเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
จะอย่าลืมช้างดาวเรานะ
เค
เออโอเคโอเคจุ๊บจุ๊บ
จูบ แม่งไปหาสาวครั้งแรก หล่อๆดิวะ เปิดซิงเลย แต่งตัวแป๊บ อยู่บ้านคนเดียวซะด้วยเสร็จแน่
นี่นางจิ๊กรู้ไหมเนี่ยอย่าไปคบกับไอ้จูนให้มากนะ รู้ไหมมันจะท้องแบบข้าเนี่ย
ก็เรื่องของหนูป้าเจ๋
เออก็เรื่องของเอง
เจ๊ก เจ๊กเจ๊ก
เข้ามาเลยไม่ได้ล็อก นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ย อยู่ใครเนี่ย
อยู่คนเดียว
ไปไปงานวัด
โอ๊ยไม่อยากไปแล้วว่าไม่อยากกินถังแตกอ่ะ
ทำไม ไม่กินหนังแต่เราจะกินอะไรอ่ะ
อยากกินข้าวซอย
ข้าวซอย
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นะเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยขับรถมาเหนื่อยเหนื่อย
โอเคแป๊บนึงนะ
เฮ้ย แม่งอยู่คนเดียวจัดเลยดีกว่าวะดีมั้งจะดีเหรอเขาเป็นผู้หญิงนะเอานะเขาอยู่ครั้งอยู่คนเดียวทั้งทีโอกาสไม่ได้มีครั้งเดียวนะเว้ยดีเหรอ อุบ้าเอาเลยกันได้วะไหนๆก็มาแล้ว
จูนน้ำได้แล้ว
ฮะ อะไรนะ ไหน
อ่ะ หุย ทำไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อยกินน้ำ
เฮ้ยแก แก มันต้องท้องแน่เลยอ่ะอ้วกขนาดเนี้ยเด็กอยู่เลยอ่ะ ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ย ไม่ดีเลย ป้าปะ เอาอีนี่มันเดือน
รับสิ
ฮัลโหล
จูน ฮัลโหลจูน
ฮะ
เพราะว่าเราท้องอ่ะเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ใจเย็นๆตัวเองใจเย็นๆก่อน
เรากลัว
ใจเย็นๆตัวเองเดี๋ยวเขาไปหา
รีบมานะ
เคเคเดี๋ยวรีบไป
จู
จิ๊ก
น
ไม่เป็นไรนะ ลูกของเราเราจะดูแลเอง ไปหาหมอกันเถอะ
Hi what's up
เฮ้ย
ชีวิตของจูน
และจิ๊ก
จะเป็นยังไง ติดตามได้ที่
พวกเขา